เอาเลยครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศกันอีกแล้วนะครับก็คือจะมาพาไปดูเป็นกิจกรรมใหม่วันฮาโลวีนนั่นเองนะคุณผู้ชมก็บอกได้เลยว่ากิจกรรมของเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาแจก skin กระทะฟรีๆเลยนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าเซิร์ฟไทยจะเอามาแจกเหมือนเซิร์ฟนี้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเขาทำกิจกรรมอะไรไงแล้วก็หลายๆเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาก็ต่างเอากิจกรรมเข้ามาแล้วนะครับเช่นกันกับเซิร์ฟไทยเนาะก็คือกิจกรรม login ใช่ไหมคุณผู้ชม login love อะไรสักอย่างนี่แหละที่แบบ login รับชุดฟรี7วันนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับมาในวันที่26จนถึงวันที่31นั่นเองนะครับก็มีกระเป๋าแจกฟรีด้วยแล้วก็มี skin กระทะฮาโลวีนแจกฟรีด้วยโคตรเท่นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ากิจกรรมของเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาให้ทำภารกิจกันยังไงกันบ้างนะครับนี่ก็คือกิจกรรม Booyah ยังค้างคาอยู่เลยนะครับแต่ก็มีกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามาแล้วนะครับนี่เห็นไหมก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีน login นะครับนี่ก็ให้เราเนี่ยมา login เพื่อรับนั่นเองนะครับก็รับไปเลยเป็น skin กระเป๋า Party Hunting Night นั่นเองนะคุณผู้ชม ก็บอกผมเคยรีวิวไปแล้วสำหรับกระเป๋าตัวนี้เดี๋ยวผมจะรับไปเลยแล้วกันนะครับนี่แล้วก็จะมีแบบ รูป banner ด้วยนะครับ Pumpkin Night นั่นเองนะครับเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับเพนกวินอะ pumpkin pumpkin เนาะเหมือนแบบ เป็นฟักทองก็คิดว่าเป็นคู่หูเนาะจริงๆ pumpkin ก็คือจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับตัวฟักทองนั่นเองนะครับ Pumpkin Night นะ Midnight Bat นั่นเองหรือว่าจะเป็นค้างคาวมืดนั่นเองนะครับค้างคาวในคืนมืดโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารับไปเลยแล้วกันนะครับ login นะก็คือนี่ก็คือของเขากิจกรรมเขาก็คือง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เข้ามา login ในวันที่26หรือว่าวันนี้นั่นเองนะครับก็รับฟรีไปเลยนั่นเองนะครับปึ๊บนี่ใช้ทันทีไปเลยแล้วกันจะได้แบบอยู่ในธีมฮาโลวีนสักหน่อยนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกระเป๋ากันดีกว่านะครับใช้ทันทีไปเนาะ เดี๋ยวมาดูดีกว่ากระเป๋าเราเท่ขนาดไหนเนี่ยนี่นะ นี่ นี่เลยนะครับนี่เดี๋ยวดูเลเวล1นะครับนี่เลเวล1ก็คือจะเป็นคล้ายๆกระเป๋าอะไรเนี่ยเหมือนกระเป๋าค้างคาวอ่ะคุณนะแต่ว่าไม่รู้อะ ต่อไปก็คือแบบนี้คุณผู้ชมนี่อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเลเวล2เนาะนี่ก็เป็นเหมือนผีนั่นเองนะครับแล้วก็เลเวล3ก็คือจะเป็นผีชี้นิ้วนะครับก็มีถือลูกโป่งด้วยนะครับ Hell นั่นเองนะครับโอเคเป็นกระเป๋า Party Hunting Night นั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกระทะกันดีกว่าว่าต้องทำยังไงถึงจะได้นะครับ Halloween Pan นะครับก็คือเป็น Hunting Night เหมือนกันนะครับกระทะ Hunting Night นั่นเองนะครับมาเริ่มหลอนกันเลยนะครับนี่โอ้โหก็คือภารกิจง่ายๆเลยแค่ลงไปเล่นเนี่ย1แมตช์ก็คือรับไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับ Play on 31 Halloween นั่นเองนะครับก็คือเราต้องมาเล่นในวันที่ 31 นั่นเองนะครับผมคิดว่าจะได้ในวันนี้โอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับ skin กระทะก็อยากให้ดูนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันสำหรับ skin กระทะตัวนี้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับสำหรับ skin กระทะตัวนี้ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็คือเขาแจกฟรีนะครับแต่เซิร์ฟไทยเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันและกันนะครับโอเค เอาละครับคุณผู้ชมไหนๆแล้วก็พูดถึงกิจกรรมฮาโลวีนกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เซิร์ฟนี้ดีกว่านะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่มาดูกันที่เซิร์ฟนี้เลยเขามีกิจกรรมฮาโลวีนเช่นเดียวกันเลยนะครับไหนนะเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมหาก่อนนะรู้สึกว่าผมจะเห็นแวบๆนะ ปึ๊บปึ๊บอันไหนอะคุณผู้ชมที่เป็นไทม์ไลน์อะเดี๋ยว มันเลื่อนอะโอเคเฮ้ยอันนี้ใช่ป่ะนี่เลยคุณผู้ชมก็คือจะเป็นไทม์ไลน์เหมือนปฏิทินนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยเดียอะไรภาษาอะไรไม่รู้นะครับแต่รู้ๆเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะครับในวันที่2พฤศจิกายนใช่ป่ะโนเวอร์2นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับซึ่งเอามาแลกเป็นอะไรเนี่ยเป็น skin ปืนตัวนี้นะครับซึ่งเซิร์ฟไทยแจกไปแล้ว skin ปืนตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะกลับมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาก็แจกเหมือนกันทุกเซิร์ฟเวอร์ใช่ป่ะดูก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์นี่เขาแจกหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เขาอาจจะแบบใครที่แบบไม่ได้ login หรือเปล่าอ่ะเขาก็แจกเหมือนกันป่ะอ๋อเขาไม่ได้แจกนะเซิร์ฟนี้ก็เซิร์ฟไทยไม่รู้เหมือนกันว่าจะแจกเป็น sniper สลับกันหรือเปล่านะครับเขาไม่ได้แจกเขาก็เลยมาแจกในกิจกรรมฮาโลวีนของเขานั่นเองนะครับนี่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 แล้วก็เดี๋ยวนะปฏิทินเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมก็คือต่อไปเลยก็คือเขาแจกเป็นโทเค็นตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าของเซิร์ฟไทยเราเนี่ยก็มีให้เก็บกันไปทั่วไปแล้วนะครับนี่ตัวนี้ตัวโทเค็น UMP เนี่ยแล้วก็ต่อไปเลยนะครับก็คือเป็นการเอาเป็นโทเค็นฟักทองตัวนี้เนี่ยเอามาแลกเป็น skin ของร่มชูชีพนะครับจะเป็น skin airboard แล้วก็จะเป็น skin ระเบิดตัวนี้โอ้โหแล้ว skin ระเบิดตัวนี้มาแจกฟรีเลยเหรอตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมจะซื้อมานะครับผมมีติด ID อยู่นะครับสำหรับ skin ระเบิดตัวนี้แล้วก็นี่เลย mission อะไรเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะแบบทำภารกิจรับ70ชิ้นนะครับแล้วก็ในวันที่2เนี่ยก็คือจะวัน peak day เลยนะครับก็คือจะมีกิจกรรม Booyah 10 ครั้งรับไปเลยเป็น เสกคริสตัลนะครับ40 ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในวันที่2เหมือนกันเลยนะครับก็คือจะมีกิจกรรมอะไรเนี่ยไม่รู้ทำยังไงนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นภารกิจนั่นแหละรับไปเลย100ชิ้นไปเลยน่าจะสุ่ม drop หลังจบแมตช์นั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Booyah ในวันที่26ก็น่าจะเป็นวันนี้ใช่ปะคุณผู้ชมก็คือรับไปเลย10ชิ้นเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่30ชิ้นดิ35ชิ้นเลยนะครับนี่แล้วก็จะมีโทเค็นอะไรเนี่ยโทเค็นตัวนี้ก็คือแลกชุดฟรีได้ด้วยนี่เป็นชุดตัวนี้ที่แบบผมเอาให้ดูเมื่อวานนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นเซิร์ฟเหมือนเซิร์ฟจีนหรือเปล่านะครับก็คือจะเป็นชุดตัวนี้นั่นเองนะครับคือก็แจกฟรีด้วยนะเซิร์ฟนี้โอ้โหเซิร์ฟไทยแบบเอาชุดนั้นไปแจกแล้วก็เสียดายมากชุดนี้โคตรสวยเลยคุณผู้ชมก็อาจจะมาในรูปแบบขายนะสำหรับชุดนี้นะคุณผู้ชมเซิร์ฟไทยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต่อเนื่องดีกว่านะครับนี่ก็คือเป็น UMP เนาะนี่เห็นไหมเก็บโทเค็นนะครับตั้งแต่วันที่25เป็นต้นไปเลยนะครับก็คือสามารถทำภารกิจ mission นะครับนี่พอรับ5ชิ้นแล้วก็ทำปะอะไรเนี่ย login หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมี mission อีกรับ35เองนะครับเอามาแลกเป็น skin ระเบิดสุดเท่น่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะคุณผู้ชมก็คือเอาโทเค็นฟักทองหรรษานั่นเองนะครับเอามาแลกเป็น Pumpkin Land นะครับเป็น Skull Glider แล้วก็จะเป็น skin ระเบิด Pumpkin Bomb นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เก็บได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านี่ก็คือทำภารกิจนั่นเองนะคุณผู้ชมน่าจะแบบลงไปฆ่าคนหรือเปล่านะครับน่าจะรับไปจากการฆ่าคนนั่นเองนะครับนี่ก็สามารถรับได้แล้วนะครับสำหรับโทเค็นฟักทองหรรษานั่นเองนะครับนี่แล้วก็กดรับได้ด้วยเฮ้ยมีแจกบัตรสร้างห้องด้วยนะเซิร์ฟนี้เฮ้ยโคตรแจ่มอ่ะคุณผู้ชมเพราะเซิร์ฟไทยตอนนี้เขา ขายกันแล้วนะครับนี่ก็ขายกันแล้วเซิร์ฟไทยก็เซิร์ฟนี้ก็แจกฟรีด้วยเนาะก็น่าจะแบบ login ปุ๊บรับฟรีไปเลยนะครับ login ครบ7วันนั่นเองเหมือนกับเซิร์ฟไทยที่แบบแจกชุดนั่นเองแต่เซิร์ฟนี้เขาจัดการให้แบบรับไปเลยเป็นบัตรสร้างห้องรับไปเลยเป็น skin ปืนนั่นเองนะครับก็แตกต่างกันไปเนาะก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันไปนี่เห็นไหมคุณผู้ชมมีตัวเศษคิตตันนะครับนี่ไปไหนละนี่เป็นเศษคิตตันตัวนี้เลยนะครับนี่ก็คือ Booyah นะครับแค่เล่นแล้วก็ได้ที่1เท่านั้นนะครับก็ถ้าเล่น 4v4 เนี่ยก็คือจะชนะง่ายมากก็ไม่ชนะก็แพ้นี่แหละก็คืออันดับ1กับ2เท่านั้นก็ถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยก็ง่ายๆเลยคุณผู้ชมก็คือแค่ไปเล่น 4v4 เท่านั้นนะครับนี่ก็รับฟรีไปเลยกล้องทั้งหมดก็คือ35ชิ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือเขาเริ่มในกิจกรรมตั้งแต่วันนี้เลยวันที่26นั่นเองนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเก็บเป็นฟักทองอาสาอีกแล้วนะครับประมาณนี้เลยนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนี่ก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับนี่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ United States นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีกิจกรรม สุ่มชุดตัวผู้ชายด้วยนะครับซึ่งชุดตัวผู้ชายตัวนี้เนี่ยของเซิร์ฟไทยอาจจะขายนะครับผมนะก็เหมือนกันแหละน่าจะกิจกรรมคล้ายๆกันแหละนี่คุณผู้ชมเป็นกล่องตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ลองสุ่มไปเล่นๆดูแล้วเมื่อวานนะคุณผู้ชมก็สรุปว่าได้มา2โทเค็นก็ถือว่าได้อยู่นี่ได้ระเบิดมาชิ้นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หมวกไอโม่นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับฮาโลวีนนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยก็คือจะมาอัปเดตเพิ่มเติมหลังจากเมื่อวานนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับ skin กระทะชอบกันหรือเปล่านะครับผมคิดว่าสวยมากเลยถ้าแจกฟรีเหมือนกับเซิร์ฟนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าดีมากๆเลยสายฟรีอย่างผมไม่ชอบแน่นอนเลยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time.